เป็นเรื่องแฟนคลับผิดหวัง นักร้องดังกอดโตโน่ ขอเลิกติดตาม ยังคงตกเป็นประเด็นร้อนถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นสำหรับโตโน่ภาคิน ที่ตอนนี้ชาวเน็ตต่างขุดคลิปต่างๆมาถล่มซ้ำ แต่ล่าสุด ดราม่าลามไปยังนักร้องหนุ่มดัง ปอนพีฮอต หรือปอนวัชรินทร์ หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์คลิปลงไอจีไปงานฟุตบอล เข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่สองเกษตรศาสตร์พบกับโปลิศเทโร นัดสุดท้ายฤดูกาลนี้ ซึ่งมีช็อตที่หนุ่มปอนผูกกอดโตโน่ทำเอาแฟนคลับบางคนที่เห็น คอมเมนต์ดราม่าสนั่น อาทิ จะได้ unfollow ได้ง่ายขึ้น ผิดหวัง นอย เคเลย บาย นอย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับรายหนึ่ง ที่ถึงขั้น ดี เอ็ม มาหาส่วนตัว บอกว่าขออนุญาตเลิกฟอลนะ ผิดหวัง พวกผิดศีลข้อสาม ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเห็นแล้วปวดหัวแทนหนุ่มปอน ต่างบอกให้แยกแยะ เพราะหนุ่มปอนจริงๆเป็นนักกีฬาในทีมเกษตร เขามาให้กำลังใจทีมเกษตรเท่านั้นเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ